ทั้งสองฝ่ายก็ยังชิงไหวชิงพริบกันอยู่ ทั้งในสมรภูมิรบ รวมถึงด้านการค้าเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งการใช้พลังงานมาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเช่นเดียวกัน ซึ่งล่าสุดนี้ครับทางฝั่งของยูเครนประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไม่ต่ออายุเรื่องของการทำข้อตกลงที่จะมีการส่งก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียผ่านยูเครนไปให้กับประเทศในสหภาพยุโรปนะครับ ซึ่งสัญญาที่ว่านี้เนี่ยเขามีการจัดทำแล้วก็ส่งก๊าซกันมายาวนานร่วมๆสามสิบปีแล้วครับ โดยอายุสัญญาจะอยู่ที่ ห้า ปี ก็จะมีการต่ออายุมาเรื่อยๆ แล้วครั้งหลังสุดเนี่ยคือครบกำหนดคือในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ยูเครนประกาศชัดเจนว่าไม่ต่ออายุ ดังนั้นเองครับทางก๊าซพร้อมซึ่งเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียเขาก็เลยออกแถลงการมาก่อนหน้านี้ ว่าทางบริษัทได้ยุติการส่งก๊าซธรรมชาติผ่านยูเครนแล้ว ก่อนหน้านี้รัสเซียยังคงลำเลียงก๊าซธรรมชาติของตนเข้าสู่ยุโรปโดยผ่านยูเครน แม้ว่าจะมีการเปิดปฏิบัติการทางการทหารตั้งแต่ปี หกห้า ก็ตาม โดยก๊าซพร้อมได้กล่าวโทษการยุติการส่งก๊าซว่ามีสาเหตุมาจากยูเครนไม่ยินยอมขยายข้อตกลงการขนส่งก๊าซ โดยแถลงการระบุว่าด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้ก๊าซพร้อมไม่สามารถลำเลียงก๊าซธรรมชาติผ่านยูเครนได้ทั้งในทางเทคนิคและทางกฎหมายตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกแปด เป็นต้นไป นอกจากนี้ยูเครนยังประกาศด้วยว่าได้ยุติการขนส่งก๊าซจากรัสเซียแล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ยูเครนก็ประกาศครับว่าปฏิเสธการต่อสัญญาและตัดการขนส่งก๊าซผ่านยูเครนเพื่อปิดกั้นแหล่งรายได้ของรัสเซียนะครับ แต่ว่าทีนี้เองคนโดนกระทบเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรัสเซียนะครับ แม้ว่าด้านหนึ่งเนี่ยก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียที่ขายไปยังสหภาพยุโรปปีปีหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจะหายไป แต่เชื่อได้ว่าเดี๋ยวทางรัสเซียจะมีการปรับเนื้อปรับตัวด้วยการเอาก๊าซธรรมชาติราคาถูกนี้ไปขายให้กับเจ้าอื่นที่มีความต้องการก็ได้ แต่ขณะเดียวกันตัวยูเครนที่เป็นทางผ่านของก๊าซก็มีท่อเนี่ยพาดผ่านมาจากรัสเซียเหมือนกัน ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากในแต่ละปียูเครนเขามีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมในการขนส่งก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียผ่านประเทศของเขาแล้วเข้าไปยังสหภาพยุโรป ปีหนึ่งจะตกอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ค่าธรรมเนียมตรงนี้ก็จะหายไปด้วยเช่นเดียวกัน